สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Life Style Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์นะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องราวของกิจกรรมทางด้านการแข่งขันค่ะคุณผู้ชม แต่เป็นการแข่งขันทางด้านช่างยนต์ของนักศึกษาอาชีวะเอกชน ซึ่งมีการชิงถ้วยพระราชทานพร้อมทุนการศึกษาด้วยนะคะ นี่เรื่องราวของช่วงแรกของรายการนะคะ และช่วงที่ 2 ของรายการจะเป็นกิจกรรมทางด้านการแข่งขันทักษะฝีมือช่าง ชิงแชมป์ระดับประเทศกันเลยทีเดียว เพื่อเป็นการยกระดับฝีมือช่างยนต์ของไทย ในรายการ Yamaha Thailand Technician Grand Prix 2023 เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นอยากให้คุณผู้ชมนะคะ ติดตามชมจากไฮไลท์รายการกันก่อนได้ณบัดนี้ค่ะ ช่วงแรกของรายการจะเป็นเรื่องของกิจกรรม yamaha จัดการแข่งขัน เพิ่มทักษะสาขาวิชายานยนต์ นักศึกษาอาชีวะเอกเราก็ยังอยู่กับเรื่องของกิจกรรมงานการแข่งขัน ซึ่งเป็นการแข่งขันทักษะฝีมือช่าง ชิงแชมป์ระดับประเทศ ยกระดับฝีมือช่างยนต์